โอ้ดูครับไฟ ข้างล่าง หน้า อ๋อมิชลินก็ไฟสีฟ้าตัวหนึ่งก็ไฟสีส้มตัวหนึ่งสีเขียวนี่
ดีกว่า พอก็ลอยนี่แบบไฟฟ้า
สีชมพูข้างหลังเป็นสีน้ำเงินครับนั่น นี่ สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆทุกท่านครับ เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะส่งคืนนี้เลยฮะ ช่างกำลังต่อไฟ ไฟรี ตัวนี้อยู่ไฟเกียร์ถอยอ่ะ
ปูเลยเนาะ
ก็พรพรัน อ่านถูกแหละ โอ้ยอย่างเท่เลยครับ แต่ยาง รุ่นกลางเลยครับข้างหน้าก็เป็นยางของโฟวิวก็ยางหน้า กระจกด้านหลังก็สองด้านเลย นี่อ่ะ 2 2 4 6 7อู้ ได้เจอแล้ววะ แม่แจ่ม โห7อันเลย
ธรรมดาดำทีไอ้ลุดโจเตอร์
จะเบิ่มนะเบิ่มธรรมดา เบิ่มธรรมดาก็ได้โป่งเลย เอาเดี๋ยว ได้ทดสอบเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง ดูวินก่อน4 นิ้วครึ่งกับ7ครับ
นี่ว่างอยู่
4 นิ้วครึ่งกับ 7ไม่มีลูกเตะนะ
ถอย
เกียร์ถอยก็ติด ไฟรอบ ถ่ายอะไรเจ๊ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ถ่ายรูปให้น้องมัน
ก็ นี่ก็ต้องพันไว้อะ เวลาเดี๋ยว เอาไปส่งเดี๋ยวมันจะปลิว นี่ ช่างจอยกำลัง ต่อไฟเกียร์ถอยอะ อะไรเนี่ย ไม่รู้จักฟิวหรือเปล่า มืดใช่ไหมช่างจอย เอาไฟไหม
เราจอดตรงไว้
ติดยัง
ทดสอบไฟครับทดสอบไฟ
ฮะ
เอาละเดี๋ยวใส่พวงมาลัยแล้ว
ไฟหรอ มันเอาไฟรีบัด เราไฟรีบัดอะไร เนี่ยไฟรี แต่ยอดสุดตัวเลยสีขาวแล้วมันก็เท
มันย้อนมาจากไหน
แล้วมันก็เทอย่างนึงพอเปิดไฟรี
นั่นแหละช่างคิว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดหาย
ไม่ต้องโอ้ นึกว่าจะขี่หลัง มันเหยียบไฟทั้งจ่อยอีกไอ้คิว
โอ้ดูครับไฟ ล่าง หน้า อ๋อมิชลินก็ไฟสีฟ้าตัวหนึ่งก็ไฟสีส้มตัวหนึ่งสีเขียวโอ้ไม่ใช่ ไฟดีข้างบน ล่าง ใต้ท้องรถเป็นสีชมพูครับ นี่
ดีกว่า ไอ้พวกก็ลอยนี่แบบใส่ฟ้า
สีชมพูข้างหลังเป็นสีน้ำเงินครับนั่น นี่ โอ้ โหรอบทิศทางเลยไฟ นี่แจมแจมแจม นี่ฮะ
มันมีที่ดี
เดี๋ยวคืนนี้ไปส่งลูกค้าครับผม
ทางนี้บริกินเลยเนี่ย
ที่จังหวัดชัยภูมิฮะ
เราไม่ได้ รถ เข้ากรีดยาง มาใส่ แต่ลงไปเดินเดินเดินเนี่ย
น่าจะมืดก่อนครับเนี่ยเริ่มมืดแล้ว ก็ พามาดูประมาณนี้ดีกว่าครับ แต่ว่า คืนนี้เขาจะไปส่งคืนนี้เลยนะ ก็
แล้วก็ที่มัน
ไม่ทันแล้วครับเรา
มัสวี
ต้องกลับบ้านกัน
มัสวีนี่ก็ เป็น
นี่
คนไทย แล้วไปได้กับลูกสาวกษัตริย์ทางมาลี เจ้าเมืองอ่ะ
ได้ดูแต่ความสวยงามครับวันนี้
แล้วก็วางแผนอิจฉาไงวางแผนใส่ความกระโดดประหาร ก็เลยก่อนตายก็เลยสาปแช่งว่า ถ้านางไม่ผิดขอให้เลือดไหลออกมาเป็นสีขาว แล้วขอแช่งหรือปิดชั่วโคตร ปิดชั่วชีวิตคนอ่ะ
ก็
ถึงจะ คืนสู่ภาวะปกติ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างต้นนะครับ ไม่ทันแล้ว จะ6 โมงกว่าแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ